ก็ ตอนนี้ผมมาฝากของที่ร้านพัฒนา เดี๋ยวตอนเย็นผมมาถนนคนเดินนะ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวไป วาดรูปในห้างแล้วก็เย็นๆมาถนนคนเดินครับ ก็กราบขอโทษแม่ผมแล้วก็ ผมก็ไม่มีตังค์นะ พอล้างจานออกมาก็แค่แทบไม่ได้กินเลยก็ ขอแม่ครับ ผมขอค่าเน็ตสักหน่อยได้ไหม ผมค่าเน็ตก็กินหมดแล้วเมื่อวานนะ ไม่ได้กินอะไรหน้ามืดกลับบ้าน ก็ขอแม่ว่าอะไรอีกอะไรผมก็โอ้แม่ไม่เข้าใจแล้วผมออกมาหาเงินแม่ลูกติดอะไรนี้ได้เห็น ก็ผมก็เฮี้ยงแหละ หาตังค์ได้น้อย ก็เลยอยากให้แม่ช่วยอะไรเงี้ยแต่แม่ก็ไม่ช่วยก็เลยอาละวาดไป อืม อาละวาดไปหน่อยนึงแม่ก็มากอดกลัวผมจะพังบ้านอีก เออก็เฮี้ยเยอะครับผม โอเคครับแม่ก็ให้มา แล้วก็ ก็บอกแม่ผมต้องออกไปเจอ ต้อง ออกหอกหน้าไปเจอหน้าหนังควายกินหนังควายหนังหีอีก ก็ โอ้ต้องทนตังก็ไม่มีอะไรเงี้ย แม่เข้าใจผมหน่อยอะไรเงี้ยผมก็บอกอืม แม่ก็ ยอมให้มา ผมออกมาก็โดนอะไร อยู่แบบอดๆอยากๆโอเคครับก็ ผมก็เหมือนเด็กคนนึงงองแงงงอแงเงี้ย ไม่สนใจทำในสิ่งที่รักพอละ ก็ใครชอบก็ซื้องานไปใครไม่ชอบก็ไปไกลตีนโอเคครับ กราบขอโทษคนดีทุกคนกราบขอโทษแม่ผมที่ต้องมาเจอเรื่องพวกนี้ผมกะว่าจะไม่ให้มีครับแต่ผมก็ บางครั้งเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะไรรุนแรงอ่ะมันก็จะไม่เข้าใจกันไงก็ จะ แบบว่าห้วนห้วนไปปล่อยไปอะไรเงี้ย บางครั้งก็ต้องระเบิดอารมณ์มาเหมือนกันกว่าจะเข้าใจกันมาคุยกันอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็เหมือนแบบ กลับบ้านมาทำงานโดนดูถูกนอกบ้านแล้วกลับมายังโดนคนในบ้านดูถูกอีกโอ้กระจอก อะไรอย่างงี้อีก ก็ บางครั้งมันก็ต้องระเบิดออกมาเหมือนกันให้แบบ ระบายความรู้สึกให้รู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันอะไรเงี้ย อืม อืมเรื่องของเรื่องผมอยากให้แม่เข้าใจแหละที่ทำอย่างเงี้ยจริงๆไม่อยากทำหรอก โอเคครับขอโทษที่พูดไม่ดีแต่ลงมาก็ <laughs> คนลพบุรีก็ทักผมก็ว่าจะไม่คุยกับใครนะแบบว่า ระเบิดอารมณ์ที่บ้านมาอะไรเงี้ยแต่ก็เจอก็ครับครับขอบมากครับ <laughs> ลงเดินมาแต่สารการนะโอเคครับ สู้กันต่อไปสู้ชีวิตอยู่ครับ ก็ ก็บอกไอ้เนี่ยเดี๋ยว ผมได้เครื่องเชื่อมอาก้อนแล้วแบบ แม่ง มีคนดูถูกเหยียดหยามแม่งก็ทำปืนไล่ยิงแม่งให้หมดเลยชุมชนอะไรพวกนี้ <laughs> โอ้ เนี่ยบางครั้งแบบคนดีแบบ คนดียอมทุกคนแล้วโดนอะไรมากๆมันมักจะกลายเป็นอย่างเงี้ย แต่จริงอย่าเลยครับ งั้นก็เห็นใจกัน โอเคครับผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรผมก็ระบายนั่นแหละเอามันออกจากตัวก่อนไปวาดรูปก่อนมันจะเก็บเก็บกดเก็บกดมันได้จะระเบิดเลย โอเคครับเนี่ยเรื่องของเรื่องที่ออกมาจากบ้าน โอเคครับ บางครั้งก็ไม่มีอะไรอะ เส้นสายบงเครื่องแบบกันมาก็เบ่งกินผีกินควยใส่กัน ผมก็โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็กลายเป็นความเก็บกดไง เรานี่ แบบยอมทุกคน พูดดีกับทุกคนครับเพิ่มแต่บางครั้งยอมมากก็โดน เหยียบจมดินเลยดูถูกเหยียดหยาม โอเคผมเลิกครับผมระบายแล้วผมต้องระบายไงให้มันออกจากตัวก่อน ที่มันจะ เก็บไว้แล้วมันจะบูมออกมา โอเคครับไปวาดรูปครับระบายขอโทษแม่กราบแทบเท้าเลย ครับผมหยุดแล้ว ขอบคุณร้านพัฒนาที่ให้ฝากของครับ <laughs> อันหล่อเนี่ย เดี๋ยวมาดูรูปวันนี้กันว่าจะมีรูปอะไรแล้วเจอกันที่ถนนคนเดินครับผมต้องระบายออกจากตัวให้หมดให้มัน ให้มันลืมๆไปให้มันออกไปให้หมด ไม่งั้นไม่จะเก็บกดโอเคครับไปแล้วครับ แต่บางคนก็บอกว่าจะพูดออกมาให้คนอื่นฟังทำไม ไม่พูดทำไมเก็บกดเก็บกดเก็บกดแบบมันระเบิดออกมา โอเคครับผมหยุดแล้ว เดี๋ยวมาดูรูปกัน <laughs> ไปแล้ว ขอบคุณคุณแม่ผมที่เตรียมข้าวไว้ให้ห่อข้าวให้อย่างดีเลย แล้วผมก็โคตรเหี้ยเลยแบบอืมเอาอีกแล้วจะเอาเดินเหมือนวันทุบห้องอย่างเงี้ย ว่าจะไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้ว แต่บางครั้งก็อยากให้คนที่เรารักคนที่บ้านเข้าใจก็เลยทำไม เนี่ยขอหยุดแล้ว ขอบคุณแม่ผมที่มาส่งมาในเมืองครับขอบคุณร้านพัฒนาศึกษาที่ให้ฝากของครับ โน้ตไปแล้ว ต้องระบายครับไปแล้วครับ